สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องฮักแพงลำเพลิน Official นะครับ มาฮอดร้อยเอ็ดแล้วครับผมมาหาข้าวกินนะครับ หลังจากที่ไปงานเมื่อคืนกลับมา มานอนพักผ่อนอยู่หอพักบ้านแพงนะครับ อันนี้ก็ แยกย้ายกันกับอ้าย มากินข้าวครับบัดนี้หาของกิน ตอนนี้เราอยู่ร้านตำกะเทยนะครับผม สาขาร้อยเอ็ดนะครับ สาขาร้อยเอ็ด มาเบิ่งเด้อครับคนน้อยสิสั่งหยังกินแหน่ ตื่นขึ้นใหม่ๆหิวข้าวแล้วพ่อหิวข้าว <laughs> หาข้าวกินก่อนครับบัดนี้ครับ บรรยากาศดีดีนะครับในร้านนะครับผมผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาแวะได้เด้อครับ ผมมาแวะกินอยู่นี่ได้2-3ครั้งแล้วครับผม รู้สึกติดใจนะครับคนน้อยรู้สึกติดใจอาหารร้านนี้ กับร้านต้นหว้า88นะครับในร้อยเอ็ดนะครับ ว่าจะมีโอกาสว่าจะเข้าไป ชิมเบิ่งจักมื้ออยู่ครับเป็นร้านเนื้อจุ่ม หมูจุ่มนะครับจิ้มจุ่ม ของเพื่อนๆในเฟซนี่แหละครับผมในเมืองร้อยเอ็ดนะครับ แวะผ่านมาผ่านไปผ่านมา แวะอุดหนุนกันได้นะครับผมฝากท้องตามร้านเลยนะครับ ผมจะรอคนน้อยนะครับรอคนน้อยกับแม่แหม่มอยู่ไปอาบไปเข้าห้องน้ำ นอนมารถเพิ่งตื่นครับคนน้อยกับแม่ พูดถึงบรรยากาศเมื่อคืนนะครับงาน หออ้อยอครูนะครับ บูชาครูบาอาจารย์นะครับเมื่อคืนโอ้ยบรรยากาศอบอุ่นครับ ไปพบปะพ่อๆแม่ๆครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับหลากหลายยุคนะครับหลากหลายศิลปินทุกวงทุกวงนะครับ แต่ก็มีเป็นบังเอิญอยู่เดะครับผม คนน้อยนะครับฮักแพงนะครับ ได้ไปยอขันครูนะครับบังเอิญไปตรงกับแม่นกน้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลเป็นบุญวาสนานะครับได้ ยกขันครู ตรงกับ แม่นกน้อยนะครับผมก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ว่าโชคดีนะครับเป็นบุญวาสนาของเพิ่นนะครับผม เพิ่นได้เว้าอยู่ลงมาหาลงมาแล้วไหว้มาแล้วเพิ่นก็เว้าสู่ฟังอยู่ว่าเอ้า
บีมออกแล้วบีม ของน้ำอยู่ ของน้ำอยู่ก่อนให้
อืม
ไปนั่งใส่
หม้องนั่งบรรยากาศหลายๆเดะครับแล้วแต่จะนั่งนะครับผม บรรยากาศ
ตำกระเทยสาขาร้อยเอ็ด
บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับผมตำกะเทยนะครับร้านตำกะเทยสาขาร้อยเอ็ดนะครับ เอาคนน้อยไปไสคนน้อยทันได้มาบ่ คนน้อยเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ นี่นะครับป้าย นี่เป็นในห้องแอร์ก็มีนะครับ ในห้องแอร์ก็มีในบรรยากาศร่มไม้ก็มีนะครับหลากหลายในกระท่อมน้อยก็มีนะครับ พูดถึงนะครับเมื่อคืนนะครับบรรยากาศโอ้ยคนน้อยดีอกดีใจหลาย ได้ยกขันครู ตรงกับแม่นกน้อยนะครับมีบุญวาสนาอย่างหนึ่ง ครูบาอาจารย์ตรงกับผู้ใดก็ดีเบิดอะครับผมศิลปิน พ่อครูแม่ครู ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ อืม นั่นนะ <chuckles> แม่แหม่มก็หิวข้าวตื่นขึ้นก็หิวข้าวครับ รอคนน้อยแป๊บหนึ่งนะครับผม
สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ วันนี้ XS แต่ว่าหลวมมาก
เอาใส่ SS บ่มื้อนี้
เพราะว่า ยีน XS แต่ว่า
หลีกทางเพิ่นนำลูกลบเพิ่นนำ
หิวข้าวนะคะเพราะว่า ไม่ได้กินตั้งแต่มื้อเช้า อันนี้เรียกว่าแวะกินอยู่ตามร้านตำกระเทยนะคะ เป็นร้านดัง
ขอบคุณ ขอบคุณปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้จากพี่หลิวครับ
ขอบคุณปาท่องโก๋นะคะ กับน้ำเต้าหู้เมื่อเช้านี้จากพี่ต้นหลิวนะคะก็อาจจะเป็นของ หม่ามี้แล้วก็พ่อๆในไลฟ์สดนะคะ ต้องขอบคุณค่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องกินข้าว
ขอบคุณพ่อมนเทียนด้วยนะครับปาท่องโก๋เมื่อเช้า 2-3 ชุด
ทางนี้บ่
อันนี้ก็ได้ลูก
เล็กๆ
พอดี โอ้บรรยากาศร่มรื่นนะครับ กกไม้ใหญ่ สระน้ำนี่นะครับ อากาศสดร่มรื่นมาก อ่ะหาหม้องนั่งกิน หาหม้องนั่งสั่งกินเราบัด เอาแม่แม่แม่เข้าบ่ได้
ใครสิมาสั่ง ใครสิมา
ให้ขอเมนูเลยนะครับ
สาม
3ที่ครับ
เปิดนี้ได้เลย
ตอนนี้ตำอยู่ทีหนึ่งนะครับ
แม่กินอิหยัง
ตำหอยแครง
แม่แม่กินตำหอยแครงบ่
อืม
นี่เด้
ก็เห็นเพิ่นกินเป็นตาแซ่บ
ค่ะ จะขอทำอย่างนะ
ตำหอยแครง
มันบ่มีหรือเปล่า
มี
มีแต่เหลาหอย
นี่ลูกนี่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 จังซี่
เหลาหอย
เออๆสั่นก็ได้
เนี่ยเราหอยกระเทียมนะ
ค่ะ
อืม
ไข่ต้ม
ไข่ต้มอีกหนึ่ง
ตามนี้อยู่
ใส่ข้าวปุ้นลวก ใส่ข้าวปุ้นลวก
แล้วไปกินอะไร
ยายกินได้
คุณแม่สั่งหยังกินแหน่
ใครบอกเบิ่งคลิปเขาเจ้ากินแล้วอยากนำเนาะ
โอ้แสดงว่าเบิ่งคลิปมานำทางบ่
เออ
เบิ่งคลิปเขากินมานำทางแล้วอยากบาดนี้
เบิ่งแต่มื้อคืนนี้แล้วมื้อเช้าก็เบิ่ง
โอ้ยสอหอหน่วยซิมคักๆเนาะ
ซี่โครงหมูทอด
ช่องเนี่ยก็อีสานพาสวบแล้วพากินเป็นตาแซ่บ
อ๋อช่องอีสานพาสวบเบิ่งกินหิวซั้นแหล้วบาดนี้ <chuckles>
เอาละข้าวเปล่าสามที่
เป็นข้าวสวยนะคะ
ข้าวสวย
มีอะไรมั่ง
สี่อย่าง
มีอะไรมั่ง
สี่อะไรนะ
ของลูกค้ามีเป็นข้าวสวยสามค่ะซี่โครงทอดหนึ่งไข่ต้มหนึ่งเหลาหอยกระเทยหนึ่งแกงเห็ดรวมหนึ่ง
โอเค
โอเคสี่เมนู
ครับ ประมาณนี้เนาะ
ลูกค้ารับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ไม่ค่ะ
เขาเฮาล่ะ
อ้าวก็สั่งแล้วเด้ข้าวสวยข้าวสามที่
สั่งแล้วเอาบ่เออ
ขออนุญาต
เขาบ่เอาข้าวให้
เมนูให้พี่ครับผม โอเคครับขอบคุณครับ
ก็สิได้อีกบรรยากาศหนึ่งเพราะว่ามารอบแรกเรานั่งในห้องแอร์เนาะเพิ่นแบบ ลานกว้างค่ะมีหลายหม้องหลายบรรยากาศแต่ถ้ามาอยู่นี่ก็สิเป็นธรรมชาติแต่ชอบแบบนี้มาก
อืมครับ
มีพัดลม
อุ๊ยสดชื่นมากเลยได้กินน้ำ
อืม มีพัดลมใต้กกไม้ใหญ่เนาะลูกเนาะ
อยากจะบอกว่าน้ำเป็นขวดที่สองแล้ว
อืมก็สดชื่นดีเดะครับผ่านไปผ่านมาหรือผู้ใดอยู่ในตัวเมืองร้อยเอ็ดก็ มาแวะนะครับ
เดี๋ยวต้องรออาหารนะคะช่วงนี้
อืม
แล้วก็ได้ยินมาว่า หม่ามี้จะมีคน เอาของมาเซอร์ไพรส์ที่บ้านให้
ที่บ้านเลยเปล่า
ที่บ้าน
ถึงบ้าน ถึงบ้านเลย
ที่บ้านเลย
ถึงบ้าน
โอ้ยเป็นอะไรเนาะ
อิหยังเนาะหม่ามี้บอกว่า ลูกต้องชอบแน่ๆเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าเป็นอะไรแต่ขอถึงบ้านก่อนเดี๋ยวไปแวะเอาชุดไปคืนร้านอีกชุดที่เช่ามากับพี่มานะนะคะ
อ๋อชุดที่เช่าไปก็ไอ้ใส่กับมื้อมานะมื้องานพี่แบม
แม่นๆค่ะแล้วก็ข่าวหลังจากที่เป็นกระแสเนาะว่อนโซเชียลเลยทั้งอ้ายมานะทั้งน้องฮักแพง ก็จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์พ่อๆแม่ๆอีกนะคะแต่เดี๋ยวยังไงก็ต้องรอติดตามกันอีกไปนะคะ
ตามเรากันไป
คุยกับอ้ายอยู่ถ้าเกิดแบบว่าผลลัพธ์มันดีจริงๆ เนี่ยอ้าย M แม่นบ่ MP ไปเลย
อืม
บ้านฮัก MP ไปเลย พ่อฮักแม่ฮัก MP อ้ายก็ M ไงอ้ายมานะ น้องก็ P
อืม
น่ารักแค่คิดก็น่ารักแล้ว
เอ็มหรือเอ็นก็
เอ็ม
เอ็มมามานะอ๋อ
เอ็มน่ะมานี่เอ็มน่ะมา
พีกับแพง
แพงกับพี่นะ
เออ เอ็มกับนะพีเอ้ยเอ็มกับมานะ
เป็นบ้าน MP
แล้วรู้สึกว่าน้องสิผู้ใหญ่กว่าอ้ายแล้ว
<laughs>
โชว์ที่ผ่านมาบ่ได้ใส่ส้นสูงนะคะ เพราะว่าอ้ายก็บ่มีรองเท้าน้องก็ถ้าใส่มันสิสูงกว่า มันไม่สวยก็เลยพื้นบ้านไปเลย แต่ว่าผลลัพธ์ที่ พี่แบมกับผู้จัดการ ที่เพิ่นติดต่องานมาเนาะเพิ่นก็ว่าประทับใจมาก ประทับใจ FC นำค่ะ ต้องขอบคุณพ่อๆแม่ๆนะคะ ที่เข้าไป
น่ารัก
สนับสนุนซื้อบัตรกันหลาย
รอติดตาม
รอติดตามนะคะ
ไม่แน่อาจจะมีข่าวดีหรือเปล่า
หรือเปล่า
เป็นอย่างประวันหรือเปล่า
<chuckles> เอาเฮ็ดให้พ่อแม่ได้ลุ้นเด้ ได้ลุ้นเด้
<chuckles>
<chuckles>
เนี่ย
ปิดเสียงแม่เพชรจ้าเนาะ <laughs> ปิดเสียงอยู่ปิดปากอยู่ หล่ออยู่เนาะ
เข้าโดมวันไหนลูก
20ค่ะ
20โอ้หลายมื้อจังเลย
20 นี้
ไปพักหลายมื้ออยู่ ไปนี่ก็ซ้อมรำไว้เยอะ
ซ้อมค่ะ
ซ้อมรำม่วนไว้ เออ หัดฟ้อนอ่อนๆแอวอ่อนๆฟ้อนหวาน
เดี๋ยวต้องมีซ้อมกับอ้ายแท้ๆเพราะว่า อันนั้นแหละ <chuckles>
ๆเออ
มีซ้อมไว้นะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วบ่ได้ซ้อมเลย
เผื่อว่า
ไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรเลย คุยกันไว้แค่ว่าเดี๋ยวมาถึงงานแล้วค่อย อ้ายพาไปน้องก็ไปตาม น้องพาไปอ้ายก็ไปตาม แต่ว่าถ้าเกิดมีอีกเนาะ เราก็สิแบบซ้อมอย่างเต็มที่เลย
เออ
เพราะว่าจะเข้าโดมแล้ว เจอกันทุกวันแน่นอนกับพี่มานะนะคะ
จะได้มีโอกาสซ้อมด้วยกันเนาะ
แม่
มางานประจำงานหลักเจ้าของเออ ได้ซ้อมด้วยกันนำโอเค
คลิปนี้ก็ฝากพ่อๆแม่ๆนะคะ ติดตามผลงานของอ้ายกับน้องนำแหน่เด้อจ้า แล้วก็ พรุ่งนี้นะคะ 15 เนาะ คายอ้อนะคะ รอบสื่อมวลชนฉายแล้วเรียบร้อยนะคะ เต็มทั้งสองโรงหนังแล้ว เห็นพ่อโจแจ้งมาว่าผู้ใดสิไปกะเตรียมชุดขาวนะคะ พ่อๆแม่ๆ FC ก็ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วกันหลายๆไปเบิ่งเด้อค่ะ แต่ว่า 17 นี้ก็คือฉายทั่วโลก ทั่วเมเจอร์แล้วนะคะ ไปติดตามกันนะคะ
ทุกเมเจอร์